ก็บอกไปตามมัน คดีได้ไม่เกี่ยว
ก็รู้เลยผมบอกว่ายิงผมยิงมาเลยผมกล้า
เลยว่าเจ้าพี่ก็รู้เลยมันต้องมีไหม
ครับ
ไม่ถือกันเดี๋ยวลูกพี่เขาจะการเองนะ
จิรพัฒน์นะ
ผมไม่หนีไปผมไม่รถตีกามาเลยแต่ผมเล่นได้เร็วนู้
โอเค
พี่เลี้ยวรถอยู่เนี่ย
เนี่ยก่อน
นี่แหละอยู่บ้างเนาะ
จิรพัฒน์ใช่ไหมเดี๋ยวผมแสดงหมายก่อนนะ
พี่ครับ พอจ้าไปตามมาเร็วออกมานี่มาพาผมไปบ้านพ่อก่อนไป
เดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวฟังไว้ก่อนฟังก็จีเจ๋งเหลือไม้ก่อนน้อง
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับของกองกำกับการ6กองบังคับการปราบปรามนะครับได้นำหมายจับนะครับของศาลจังหวัดสงขลาที่346/2566นะครับลงวันที่3 สิงหา
เดี๋ยวพี่
2566 ฟังก่
ผมจะ
ฟังก่อน
อน
น้อง
ด้วยนายจิรพัฒน์กังสวรนะครับ
ครับ
ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุม
โทษนะ
กรณีมีหลักฐานสมควรว่านายจิรพัฒน์เนี่ยได้หรือน่ากระทำความผิด หรือได้กระทำความผิดอาญานะครับเพราะนั้นให้เราเนี่ยให้กองกำกับการ6เนี่ยจับกุมตัวเราเนี่ยไปส่งที่สภ.
เดี๋ยว
คอผงแทนอายุความนะครับเราใช่บุคคลตามหมายจับไหมนี่ใช่เราไหม
ใช่ครับไม่พี่ผมตามก่อนถ้าประกันตัวต้องประกันตัวไม่ได้
เดี๋ยวพี่แจ้งสิทธิ์ก่อนครับพี่แจ้งสิทธิ์ก่อน
เดี๋ยว ผมจะเจ๋งไง
เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับ
ครับ
เพราะถ้อยคำที่เราให้เนี่ยจะใช้เป็นพยานหลักฐานประกอบการพิจารณาคดีมีสิทธิ์พบหรือปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งเราไว้วางใจนะครับสิทธิ์ที่จะแจ้งญาติได้ทราบถึงการจับกุมนะครับเราเจ็บป่วยอะไรไหม
ไม่
ไม่เจ็บป่วยนะงั้นพี่แจ้งว่าเราต้องถูกจับนะครับ
ผมขอเปลี่ยนจุดก่อนเดี๋ยวผมพาผมไปบ้านพ่อก่อน
ได้น้องได้ทำได้น้องทำได้เหลียงนะ
นะ ผมขอเวลาพอก่อน
ครับได้น้อง
ถึงประกันตัวนี้ประกันดีผมขอ
ต้องไปกันตรงน้องน้องออก
ขับรถไปขับ
ไป
ขึ้นรถนี้ไปขับรถขึ้นรถนี้ไป
ได้ไม่ไปบอกเยอะเลย ไปเยอะเลยบ้านพ่อบอกว่า ไม่ต้องบอกแต่
เดี๋ยวพี่จะพาไปทำบันทึกที่สภ.
ที่ผมก่อนนะผมไม่ได้บอกพ่อว่ามาคนเดียวผมบอก
ควนกาหลง โอเคไม่เป็นไร
ได้
ผมยิงเนาะ
เดี๋ยวพี่
บอกว่าพี่มาตามหมาย
พา เราไปที่สภ.ควนกาหลงนะเพื่อจะทำเรื่องการจับกุมแล้วก็เดี๋ยวให้กองหกมารับตัวนะ
เวทบ้านพ่อก่อนนะ
ได้เดี๋ยวพี่ให้รับ
ได้น้อง
นี่คุณแม่ใช่ไหมคุณแม่ใช่ไหมพ่อหรือเปล่า
ไม่
นี่เป็นใช่ไหม
ไม่ใช่พ่อหรือเปล่า
อันนี้นะ
ได้
เดี๋ยวพี่แจ้งคุณแม่เราทราบแล้วนะเดี๋ยวพี่พาตัวเราไปไปรถ
ไม่อยู่นี่แก
ไม่ใช่เรา
ได้ไปบ้านพ่อเลยก็ได้ไป ไปนะ